ปี 2024 นี้การเลือกตั้งรอบโลกของแต่ละประเทศเข้มข้นแบบไม่มีใครยอมใคร ล่าสุดอินเดียประกาศวันเลือกตั้งออกมาแล้ว และเป็นการเลือกตั้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยอินเดียจะจัดการเลือกตั้งทั้งหมด 7 ขั้น ในเดือนเมษายนต่อเนื่องไปจนถึงมิถุนายน เริ่มลงคะแนนวันแรก 19 เมษายน ไปจนถึงการเลือกตั้งวันสุดท้ายคือ 1 มิถุนายน จากนั้นจะประกาศผลในวันที่ 4 มิถุนายน ราจิฟ คูมา หัวหน้าคณะกรรมการการเลือกตั้งของอินเดีย เผยว่า ในปีนี้มีผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั่วประเทศสูงถึง 968 ล้านคน ซึ่งมากกว่าปี 2019 ราว 150 ล้านคน มีหน่วยเลือกตั้งมากกว่า 1 ล้านหน่วย จากผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนชี้ว่าพรรค BJP ของนเรนทรา โมดี นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน จะคว้าชัยชนะได้อีกครั้งเป็นสมัยที่ 3 ทั้งนี้สภาผู้แทนราษฎรของอินเดียมีที่นั่ง 543 ที่นั่ง ซึ่งการจัดตั้งรัฐบาล พรรคการเมืองนั้นๆ ต้องได้ที่นั่งในสภาอย่างน้อย 272 ที่นั่ง โดยในปี 2019 พรรค BJP ของโมดีกวาดไป 303 ที่นั่ง และในปีนี้ทางพรรคก็ตั้งเป้าว่าต้องการอย่างน้อย 370 ที่นั่งในสภา นอกจากนี้ในปีนี้อินเดียจะใช้เครื่องลงคะแนนแบบอิเล็กทรอนิกส์ และจะเพิ่มปุ่มงดออกเสียงเข้าไปด้วย